โอ้เด็ดแท้นี่
โดย
โอ้โธ่ อึ๊บ อ่ะมาพี่แล้วมาผมพี่แล้วเฮาเบิ่งน้ำกันสแตลสแตล เอาเนาะ เอา เสื้อผ้าเด้นี่ โอ้ ห่มเย็นอยู่ โอ้ใช้ลูกเจ้า ผู้นี้บ่
ผู้นี้แล้วก็ผู้นั้น
ปอเบิ่งเสื้อพี่น้องเปลี่ยนเด้อบาดนี้เด้อ เปลี่ยนเด้อตัวนี้เบาเริ่มมันดำแห้งเลยพี่น้อง เปลี่ยนใหม่ซะเนาะ เอิดเห็นแล้วบาดนี้ ปล่อยในเด้อลูกพี่เด้อ สงสารคนปูอยู่น้ำหลังแน่ ว่าบุญบ้านป้าพี่น้องเอ้ยน้องโอกไปเลย โอ้โห น่าจะเป็นพากระจาด ต่อเติมกระต๊อบเรานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่กำลังจะสร้างให้เรานี่แหละ เอานี่พี่น้องเนาะเปิดภาพเปิดกล้องมากะ อยู่ หน้าปากทางกำลังสิเข้าไปหาทางสาวแต๋วเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันคือเก่าเด้อเนาะกับทาง ช่องทางของทางช่อง พ่อ น้องเปลล์เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าพ่อเสียงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะทักทายสบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณโอ้บ่ายโมงแล้วพี่น้องเนาะ แป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังอยู่มื้อนี้ก็ คือว่าออกมาแต่เช้าๆอยู่ คือว่าแหละพี่น้องเนาะ เอาไปหลายหม่องหลายบ่อนทางหมู่เสียงนี่ก็เอารถเข้าอู่ รถเข้าอู่ไปเข่งเบรกมือพี่น้องเอ้ยมัน เวลาขึ้นนู่นแล้วเวลาเฮาเบรกเนี่ยมันบ่อยู่ เดี๋ยวไปเข่งมาก็คือไคแน่จักหน่อยบัดนี้เนาะ เอานี่แหละพี่น้องเอ้ยมาฮอดจอดถึงแล้วบัดนี้เบิ่งนำกันเนาะมีผู้คน มีไผแน่มาเนาะ โอ้ กำลังเป็นกระแสนิยมของทางพี่น้อง FC ในตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะสั่งท้าวแตว แตวเสียงนี่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ทาง สะฝนเนาะอันนี้ก็ หลังจากคลิปที่แล้วก็ทาง พ่อ น้องเปลล์เอาคลิปลงไปกับป้าพี่น้องเนาะ ลงในเฮือนในซาน บุกไป พี่น้องออกความคิดเห็นหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วยเหลือเราแน่ว่าซั่นบ่เสียงว่าซั่นเนาะเฮือนซานลานเป็น คือว่าผลึกพระรามแท้ว่าซั่น ใหญ่แต่หลังที่ซื้อได้พี่น้องเอ้ยเฮือนแล้วนี่ แต่เฮาขึ้นไปเบิ่งตัวจริงแล้วนี่ป๊าดโธ่เนาะ ก็บ่ได้คิดว่ามันสิขนาดนี้ได้พี่น้องเอ้ย ເອົ້າເນາະ ກໍຖືວ່າເປັນຈຸດຊຸມແຊວພີ່ນ້ອງຢູທູບເບີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນຊິເວົ້າກັນເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກລົດຈັກ ຈັກບໍ່ຊຳ ຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງເນາະ. ເພາະກໍຄືຮູ້ກັນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ຜ່ານມາກໍເຄສຫຼັກໆເລື່ອງກັບທັງນ້ອງປາເນາະ ນ້ອງປາຕາມມາກໍແມ່ນທຸກເຄສຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຄສມີໃດກ່ຽວກັບກະແສເພິ່ນກໍຕາມມາເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ແຫຼະເນາະ ດຽວບໍ່ຊຽງຂໍອະນຸຍາດຈອດກ່ອນ ບໍ່ນັ້ນກໍຊິເຂົ້າໄປວັດພຸ້ນແຫຼະນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ນີ້ແຫຼະ ຮົ່ມຢູ່ເນາະ. ໂອ້ຍ ເອົາ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດເດ້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ທາງສາວຝົນຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງສາວແຕວເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ໄປ ດຽວລົງໄປອັບເດດເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ບໍ່ຊຽງມີແນວມາມອບໃຫ້ທາງສາວຝົນຢູ່ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຈາກພໍ່ໃຈດີເນາະ ຈາກຝັ່ງໄທພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວມາລຸ້ນມາຊົມນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າຊິແມ່ນຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລາງວັນຄົນຂະຫຍັນຊ່ວຍເຫຼືອທາງສາວແຕວເນາະ ບໍ່ໄດ້ຫວັງຜົນປະໂຫຍດຫຍັງ ຊ່ອຍເຕັມທີ່ມື້ວານນີ້ ພໍຕັກນ້ຳຕັກໃນ ເອົາແທ້ເອົາວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົນຊິລົ້ມແລ້ວລາວກັບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ດຽວໄປພູດໄປຄຸຍນຳລາວກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢູ່ນຳກັນເບິດມື້ເບິດເວັນເດີ ມື້ນີ້ກັບພີ່ນ້ອງເນາະ ໄດ້ເຂົ້າມາແລ້ວກັບພຸ້ນແຫຼະ ຄ່ອຍຄ່ຳລົງແລງພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງຊິຫວນຕ່າວຄືນ ຈັ່ງວ່າກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ເອົາ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວພຸ້ນແຫຼະ ມອງເຫັນຢູ່ທາງສາວຝົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ດຽວໄປຊົມບັນຍາກາດເບິ່ງນຳກັນ. ໂອ້ ໂທ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຕັ້ງແຕ່ມາເມື່ອວານນີ້ກໍມາເບິດມື້ເນາະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເບິ່ງຢູ່ ທາງ พ่อ น้องเปลວກໍມາລູບມາບາຍເບິ່ງໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢູ່ມາບໆມານີ້. ໂອ້ ເອົາ ຕັດພາບເປີດກ້ອງມາ ພົບພໍ້ກັບສາວຝົນ. ໂອ້ ຄືໃສ່ເສື້ອງາມແທ້ມື້ນີ້.
ອາກາດມັນໜາວຕອນເຊົ້າ.
ອາກາດມັນໜາວ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂດຍ ເອົາ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ.
ຖືວ່າເປັນອີກມື້ໜຶ່ງເນາະ ພົບພໍ້ກັນ. ໂດຍ. ມື້ວານນີ້ກະຂຶ້ນໄປເບິ່ງທາງເຮືອນຊານນັ້ນແປ້ນລາວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຍັບມາພີ້ກ່ອນກໍໄດ້ ຢ່າມາຮ້ອນແດດ. ເອົາແທ້ເອົາວ່າເນາະ ເຮືອນຊານກັບມື້ວານນີ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງນຳກັນກະ ໂອ້ຍ ຄືເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ແຕ່ຫຼັງເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າເຂົ້າໄປເບິ່ງຂ້າງໃນລົດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ່ະ ດຽວບໍ່ແຊງຂໍນີ້ໄມ້ແດ່. ເປັນຈັ່ງໃດມື້ນີ້? ເອົາໝູນຕົວນີ້ອອກມາເນາະ ພີ່ກໍໄດ້ເນາະ ບໍ່ເຂົ້າໃນ.
ตัวนี้บ่
โดย เอานี่แหละมาสาวฝนนี่แหละพี่น้องทางสาวแต๋วก็ยังบ่ทันว่าง มื้อนี้เพิ่มเติมเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้เนาะตั้งแต่เช้ามาซอยเพิ่นหยังแหน่
มาล้างถ้วยแล้วก็ล้างปลาล้างหยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
โอ้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่เฮ็ดให้ไผ
ต้ม พอดีล้างปลาล้างหยังแล้วก็ ลุงเหิบเป็นคนเฮ็ดกินกับข้าว ตอนเช้า
เจ้าบ่เฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะ
บ่แบบล้าง ปลาล้างหยัง
โอ
เอาผัก้เอาหยังมาให้ลุงเหิบเป็นคนเฮ็ด
ล้างผักล้างหญ้าเนาะ
โดย
ล้างถ้วยล้างบ่วง
โดย
สถานที่เกี่ยวกับอันทั้งที่ของทางน้องแต๋วนี่ ยังตัวนี้เนาะ
โดย ก็ทางไปแล้วนิดๆหน่อยๆโดย
ทางแล้วบ่ ซอยคือเก่ามื้อนี้กันเนาะ
โดย
โจ้พี่น้อย แดดได้มื้อนี้เนาะ
โดย
เมื่อวานนี้ยังมาบดในเมื่อวานนี่ มื้อนี้ธรรมดาได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย น่าหยอกก็ตกเราได้เจ้า <laughs> เป็นไงนอนเมื่อคืนนี่ปวดตนโตอยู่บ่
เขาปวดอยู่
ปวดอยู่บ่
โดย
อ๋อ ปวดอยู่ได้พี่น้องเนาะ เอาแหละพี่น้องเดี๋ยวทอเราทางอันนี้ก่อน พอดีบุเชียงมี กล่องสุ่มมาให้ เนาะกล่องสุ่มจาก พี่ใจดีอยู่ จากเวียงจันท์ อันสิว่าก็เนาะเพิ่นส่งมาให้ แต่ว่าสิให้เบิ่งกับทางสาวแตวนี่แหละเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเนาะแบ่ง คันเชียวก็เป็นกล้องในบ่เสียงบ่ฮู้ดอกจักสิแม่นหยังเนาะเพิ่นบอกว่า เพิ่นฝากมา ให้ไผก็ได้ แต่ว่ารับรองคุณภาพนี่ จังซี่เลยเนาะบ่ต้องห่วงพี่น้อยว่าเพิ่นก่อนเพิ่นสิเอาให้ คนใดคนหนึ่งเพิ่นดูแล อย่างดีอยู่แล้วเนาะ เอาเดี๋ยวเบิ่งนำกันเนาะเป็นกล้องซุ่มพี่น้อย เนาะ อันทางหัวเฮานี่โจะก่อนเนาะ
โดย
มันแหลดโพดบ่
กะเฮ็ดแล้วแต่เช้านิดหน่อยก็เลยมาซอย
อ๋อมื้อเช้านี่ก็เฮ็ดแล้ว
เพิ่น โดย
โดยเอาเนาะเป็นจังได๋ฝันดีบ่เมื่อคืนนี่
ฝันว่า ได้ปลาขาวสองโตโตใหญ่ประมาณนี้แหละ
ฝันว่าได้ปลาขาว2 โต
โดย
เลขออกได้เหมือนเนาะ
แม่น <laughs> วันศุกร์วันนี้
<laughs> โอ้เสร็จข่อยแล้วสบาดนี่พี่น้องเอ้ยได้เลขเล็ดแล้วมื้อนี้เนาะ ทางผู้เป็นผัวก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าเนาะ
โดย
คำพอแล้วมาแล้วก็เนาะ อยู่พี่น้องเนาะ น้ำในเป็นจั่งใดซะทางอัน สาวแต๋วได้ลองทดลองนำเพิ่นน่ะบ่
โดย
คักอยู่บ่
ออกแห้ง
น้ำแห้งบ่
โดย
อ๋อจักเม็ดอันนั้นน่ะ
เขาบอกว่า30ปลาย35หรือ36นี่แหละ
35 36
โดย
โอ้ก็สิประมาณส่ำกับที่เจ้าเว้าหั้นแหละเนาะ
โดย
เพิ่นแล้วจักโมงเมื่อคืนนี้นะ
ก็แล้วประมาณอยู่6 โมง กว่าๆนี่แหละ เมื่อคืน
ตอนแลงนี่บ่
โดย
อ๋อบ่ฮอดดึกพอปานใดซะนี่เนาะ
โดยบ่ได้ดึกปานใด
ไผน่ะลูกจะบ่ให้น่ะ
โดย
ทาง <laughs> มีตู้เอาหลานนี่คือเก่าเนาะ
ให้อยากกินนม โดย
<laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้าอันสายไฟนี่มาแต่ไสซะเนาะนี่นะ
สายไฟเพิ่นเฮือนหลังนี้เพิ่นมาขอต่อในเฮือน
อ๋อสายไฟในเฮือนเจ้าเดี๋ยวเขาเจ้าเพิ่นดึงไปหั่น
โดย
อ๋อเขาเจ้าขอต่อนำเจ้าเนาะ
โดย
อันนี้บ่อัน มอเตอร์ไฟเจ้า
นี่ อันนี้สิเข้าวัด
อ๋อของวัดเนาะทางนี้
โดย
นั่นของเจ้าเนาะ
โดย
เพราะอันเพชร ดินบล็อกเราก็เนาะปกคักแท้นี่ โอ้ นี่เนาะนี่พี่น้องเอ้ยเอาแต่ว่านี่เนาะ ยังได้ทำบ่ได้กินข้าวบ่
กินแล้ว
กินแล้วบ่
โดย
เอานี่จะนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งอยู่นี่ได้รถเนาะ
โดย
เดี๋ยวเด้อ ทางชาวแตวระเบิดยังบ่ทันบ้างอันนี้เนาะ เพราะว่าทาง อันผู้ใหญ่เพิ่นว่าให้เบิ่งน้ำแบ่งน้ำกันนั่นแหละ ตอนนี้ก็ดังเป็นคู่หูกันอยู่คันสิเว้ากันเนาะ
โดย
ก็ดัง เป็นคู่หูกันก็เบิ่งแยง มีหยังก็เบิ่งแยงกัน เนาะเดี๋ยวติดตามเบิ่งต่อไปว่าทาง สแตลก็หลังจากเราว่างแล้วก็สิมีทางนี้นำบ่ ต่างคนต่างซอยกันนั่นแหละเนาะคันสิเว้ากัน
โดย
ไปเอามาเบิ่งนี่ด้วยเนาะ
โดย
เป็นกองซุ่มเนาะ
โดย
ไปมาโดดเนาะ เอา โอ้ยเดี๋ยวจะจับกล้องให้บ่เสียงก็ได้ ฮึบ เอานี่แบบนี้แหละ <laughs> โปเดดแท้นี่
โดย
โอ้โถ ปึ๊บ อ่ะมาพี่แล้วมาผมพี่แล้วครับเบิ่งน้ำกันสแตลสแตล กันว่างมาพี่คนเด้อ เฮ้ยด้วย มาเบิ่งกล้องซุ่มน้ำกันก่อน กล้องซุ่มถล่นลงมาอีกแล้วนี่มาแต่เวียงจันท์ เนาะเอานี่แหละพี่น้องมีอยู่กล้องนึง ไปมาฝั่งนี้ก่อนก็ได้ ทางเพิ่นฝากมาว่า ให้ไผก็ได้ว่าซั่น ลองอ่านเบิ่งอยู่ฮะมาเจ้านั่งเบิ่งอยู่นั่งยามมาใกล้ๆมึงอยู่ ลืมถามเจ้าเฮียนอยู่ปอใด
เรียนอยู่ห้องม.2
โอ้จบม.2 พู้
โดย
ว้าวบ่ธรรมดา ป้าบ่แม่นอ่านภาษาอังกฤษเลยผมบ่จักนี่
<laughs> บ่แม่นภาษาอังกฤษ
ฮะ
เพราะบ่ค่อยได้เรียนภาษาอังกฤษ
อ๋อมีแต่เรียนภาษาลาวเฮานี่บ่
โดย
คณิตศาสตร์ได้ซั่น
คณิตศาสตร์ก็พอเป็นอยู่แต่เป็นได้บ่หลาย
พอได้อยู่เนาะ แต่ว่าอ่านออกเขียนได้เบิดเนาะ
โดย
เอาสายยกตัวอย่างเคยไปเฮ็ดงานอยู่ไทย นี่เพิ่นอ่านว่านี่ได้นี่
ผลิตและจำกัด หมายโดย IQ ผลิต ภัณฑ์อาหารจำกัด โทร
อันนี้ได้
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ของแขวบ่ได้นี่เนาะ เอาบัดนี้อัน เอามีดมาก็ได้ให้ทางอัน สาวแต๋วมาเนาะเบิ่งน้ำกัน เพราะว่ากองนี้เพิ่นว่าให้ แบ่งกันพี่น้องว่าจักสิแม่นมีหยังได้นี่ แต่เราลองใช้งานแค่ได้ใช้งานได้เลยบ่ต้องไป เฮ็ดอย่างอื่น เนาะ เจ้าคิดว่าแม่นหยัง
<laughs> บ่รู้
ฮะ
บ่คิดว่าบ่รู้ว่าสิเป็นหยัง
<laughs> บ่ฮู้ว่าคิดว่าสิแม่นหยังเนาะ
โดย
เอาเดี๋ยวรุ่นนำกันซะ อัน เอามีดมาแน่สาวแต๋ว
เอามีดเอาผ้ามาแหน่
เอามีดมาแน่
เอาผ้ามาแหน่
มีด เอามีดมาปาดนี่ มาเบิ่งนำกัน เอาอีโต้แก้วน้ำมาลุงเฮิมมาปาดรถ แป๊บเดียวเนาะ เอาเดี๋ยวอันนี้แหละกองซุ่มจาก PFC จาก
รวมให้
ไผก็ได้
อภัยก็ได้แต่ว่าเพิ่นโปรเชียงเลยมามอบให้นี่แหละ ทั้งสองคนชุมเจ้า โอ้ผ้ากันเนาะ ระวังเด้อ เอาเนาะ เอา สุภาเด้นี่ โอ้ เอาบาดนี้ เบิ่งเด้อชุมเจ้ามื้อนี้สองคนชุมเจ้า <laughs> ลืมสบายดีพี่น้องก่อน
<laughs> สบายดี
<laughs> โอ้หน้าใสแท้มื้อนี้ <laughs> เอา ลงมาลังเบิ่งเพิ่นก็ได้อ่ะเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเลยอ่ะเดี๋ยวสิได้ ไปหาทางบ่บุญนำพากันเลือกเบิ่งเลยรถอ่ะชุมเจ้าอ่ะ กันเลือกเบิ่งเลยรถ แบ่งกัน
ลองสีได้ก่อน
<laughs> เลือกแล้ว
พากันเลือกเบิ่งเลยตัวใดที่ว่า
เอาเลย ที่ว่าอันใดใส่ได้
เฮาใช้ได้นะแม่นเบิดแล้วนี่ในกล่องนี่
สีงาม แจกแล้วค่ะ พอดีเลย
ดี
เอาเก็บไว้เนาะแล้วจังมาใส่รองให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกัน เดี๋ยวเอาพักกันเลือกเอารถนะ อันนี้ทั้งพี่เพิ่น ซักแล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอย่างดีเด้อนี่เด้อ หอมอยู่บ่
หอม
เนาะ
เลย
เพิ่นมันซักมาอย่างดีคือว่าบ่ต้องไปซักไปหยังมีแต่ว่าเฮาใส่งานได้เลย
ลองเลย
พอดีบ่
เลย
โอ้วัดคออย่างดีเด้อ <laughs> เอาเฮาเนี่ยเนาะเพราะว่าเฮามีญาติพี่น้องลูกเต้า อยากจ่ายนั่นแหละหลายคนอยู่เบิดนั่นแหละ พี่น้องปอ ตัวงามๆด้วยนี่
เอาได้
เอางาม
แตงทองแอเนาะเสื้อ
ได้อยู่
เลย แตงทอง
เอาเนาะเอา เลือกอันเบิดและไล่คนละจักโตเบิดกล้องหั่นแหละ เอาไว้ใส่
มีแต่สเปค
อ๋อสะฝนเสื้อแขนยาวเนาะ
เตรียม สิเตรียมก่อน
เอาดึงขึ้นมาเบิดมันเป็นยังเนาะอ่ะนี่เด้
เอ้ยตัวนี้งาม
ว้าว <laughs>
สีชอบสีแดง
อ๋อพอดีเลยนี่เอาเก็บไว้มื้อหน้ามาใส่ให้ทั้งบ่เสียงพี่น้องเบิ่งนำกันนี่เด้อ เอานี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ทางนี้ไง
กำลังคิดอยู่ว่าอยากได้เครื่อง
แน่ ขึ้นก็ได้ปั๊บเลยบัดนี้เนาะ
เครื่อง เครื่องบ่เตียงเอามาให้ใส่หมดแล้ว เครื่องได้จัก
เป็นเสื้อผ้าเนาะ บัดนี้พอดีเลยบัดนี้บ่ต้องซื้อบัดนี้
เลย
ซ้ำสิใช้บัดนี้
แมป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 
โอ้นี่เสื้อยีนนี่เนาะ เสื้อใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ใช่ รถไถปั้นเข้าบ่ อ๋อเนาะไปเลย ตั้มไปเลย
มาเบิ่งก็ได้
มีแต่ตัวงามเนาะ เราจมยังบาดนี่ ว้า
เสื้องามๆเพิ่นว่า
โอ้
นี่ตัวนี้พอนุ่งตัวนี้
โอ้ยเนาะ
พอนุ่งงามตัวนี้
พอดีเด้อนี่เนาะ
ใช่พอ
โดยเอาอันไหนเนาะ กัน เด้อเบิ่งสาผลเจ้ากันนั่นแหละแต่ว่ามีแต่เสื้อผู้ใหญ่เนาะเสื้อเด็กน้อยบ่มี แม่นบ่
เบิ่งนำกัน
อ่ะสีน้ำกัน มันมี
คนละสีบ่
คนละสี
โดยคนละสี
<laughs> โอ้มีหยังนี่ บาทนี่มีจดหมาย
มีต้นไม้อีกเอง
สีดำ
มีจดหมายฝากถึงอีกบาทนี่ บวกลบคูณหาร เป็นเจียกระดาษห้องสิซื้อ
ที่ว่าจดหมายเขียนหา
<laughs> โอ้เอาในกล้องเอาไว้ เอาไฟซีใส่นี่ก็ได้อ่ะ
ก็ใส่
เดี๋ยวขอเอาขึ้นถึงเพื่อน
เดี๋ยวใจเย็นนี่จะไปนี่
เด้อทางสาวฝนนี่อยู่ใกล้อยู่เนาะไอ้นี่แหละ
โดย
เด้อเอาซะเนาะเดี๋ยวมองกล้องก่อนบัดนี้เนาะเพราะว่ามันคิวอันนี้ได้พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าอันนบมือทั้งสองเด้อ
เนาะ
เดี๋ยวจังอัปเดตเบิ่งน้ำกันพี่น้องเสื้อผ้าหน้าแพรแล้วก็ได้มอบไปถึงเลยเนาะเพราะว่าทางนี้ก็เสื้อผ้าก็บ่ค่อยมีทางนี้ก็ยังหนักทางนี้ก็ เด็กน้อยแล้วทางนี้ก็เนาะแต่ว่ายังขาดลายทางนี้ก็แต่ว่านี่มีแต่เสื้อผ้าทางผู้ใหญ่เนาะ เอาซะเนาะมีแต่ว่าอัน เป็นเสื้อผ้าหน้าแพร ของทาง อ้ายเพิ่นเนาะทางอ้ายใจดีก็ได้เนาะอยู่ เวียงจันทน์เฮานี่แหละเพิ่นได้ฝากมาให้ทางหมู่เชียงนี่มอบให้ไผก็ได้เพิ่นหมู่เชียงก็ได้มามอบให้ชุมเจ้า หวังว่าเสื้อผ้าหน้าแพรนี่ก็สิใช้ให้เป็นประโยชน์คุณสมบัติทางที่เพิ่นมอบมาให้เนาะ
เนาะ
เอามีแต่ว่า ฝากขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นแน่เนาะ ผมด้วยครอบครัวเพิ่นให้เด้อเพิ่นบ่ให้ออกชื่อประสงค์ออกนาม แต่ว่าเพิ่นอยู่เป็นคนเวียงจันทน์เฮานี่แหละเนาะ ทางสาวแตวก่อนก็ได้เนาะ โดยเสื้อผ้างามๆนี่แหละเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ฝากเครื่องมาให้นุ่ง ขอบคุณอาลีขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไป สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแรง จ้า
โดยฮะบัดนี้ทางสาวฝนเนาะ
โดยขอบใจหลายๆเด้ออ้าย ที่ส่งเครื่องมาให้น้องนุ่ง ทางใดก็ขอขอบใจให้มีสุขภาพแข็งแรงและก็ มีความสุขตลอดไป
โดยเอาอะไรเนาะ ก็ขอให้ บุญกุศลเกิดแก่กับผู้ให้แล้วก็ทั้งผู้มอบ เนาะ ให้มีแต่บุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจเด้อเนาะว่าผู้ให้แล้วก็ผู้รับแล้วก็ทั้งสะพานบุญนำเนาะ เอาบัดนี้ก็ตามนั้นแล้วบัดนี้เดี๋ยวจังติดตามอัปเดตเบิ่งนำกันอีกทีนึงเนาะ
เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย เอาบัดนี้เนาะทาง สาวแตวพุ่นละบัดนี้ไปหาทาง บ่าวบุญก่อนบัดนี้เด้อ เดี๋ยวบ่เชียงจะได้ย่างไปทางเฮือนสะพลก่อนเนาะเดี๋ยวเอาสบายดีทั้งพี่น้องก่อน
บายดี
เด้ออ่ะไปโจมไปเด้อ ไปเมื่อเฮาบัดอย่าลืมไอ้โต้นี่เด้อทั้ง
เลย
นี่เด้อข้างหลังเจ้าด้วยฮะ
ได้เครื่องลืมโตะ
ดีใจได้เครื่องแล้วบ่เฮ็ดหยัง
โอ้โหเนาะ ไป ได้จักโตเจ้า
ประมาณ10กว่าโต
ฮะ
ประมาณ10กว่าโตนี่แหละ
อ่านประมาณจักโตก็
ประมาณ10กว่าโต
โอ้โดนนี่มาวางมาเตียงนี่อ่ะ ทางไม่ตู้สบายดีไม่ตู้ เอาดานคือเก่าเนาะ โอ้ใครอยู่มันห่มเย็นอยู่ โอ้ใส่ลูกเจ้า ผู้นี้บ่
ผู้นี้แล้วก็ผู้นั้น
ปอเบิ่งเสื้อพี่น้องเปลี่ยนเด้อบาดนี้เด้อ เปลี่ยนเด้อตัวนี้เบาเริ่มมันดำแห้งเลยพี่น้อง เปลี่ยนใหม่ซะเนาะ เอ้ย ผู้นี้น้ำนี่เนาะนี่ใส่แล้วผู้นี้กะ
3
เนาะ
4 5 6 7 8 9 10 11
<laughs>
12 13 14 15 16โต
กางเกงมีอยู่2โตเนาะ
โดยกางเกงมี 2ตัว
กางเกงขาสั้นพอดีอยู่บ่เจ้า
น่าจะพอดีอยู่
อาจจะพอดีอยู่ดอกเนาะ
โดย
เอาบัดนี้ก็เดี๋ยวจังซับซอยจัดแจงป้ากันหาใส่บัดนี้ตัวใดที่มันเก่าเก็บออกเด้อ
โดย
เอาละเดี๋ยวบ่เสียงสิ เข้ามาหาใหม่เนาะ
โดย
พากันเก็บเมียนเด้อน้องเด้อ
โดย
เด้อเอาสบายดี
โดยสบายดี
สบายดีไหมตู้ เอานี่เด้อเสื้อใหม่งามๆเด้อใส่บาทนี่เนาะ จะ <laughs> เอาเดี๋ยวไปเชิญกลับมาใหม่เนาะ เอานี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะโอ้มันยังอันนี้เนาะแยงเฮ็ดอูบ่นี่ โอ้โหพี่น้องเอ้ยบ่มีเปอันนี้เนาะ ใส่แยงสินี่เนาะมัดเอานี่แหละพี่น้องเอ้ย เปบ่มีอันนี้เนาะ ป้ามานี่เนาะมีแต่ว่าทางพ่อน้องเปลวก็สิได้ ล่ำลาทางพ่อแม่พี่น้องไปอีกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะคือมืดแท้นี่พี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ เป็นภาพภูมิใจเนาะเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรเพราะว่าอากาศก็เริ่มหนาวเข้ามา นี่แหละพี่น้องเอ้ย หัวลมหนาวหัวลมเต้าหลายๆบาทนี่พี่น้องเนาะก็มีเสื้อผ้าหน้าแพรงามๆเนาะจากทางอ้ายใจดี อยู่ทางเวียงจันท์เนาะเพิ่นฝากมาให้ทางหมู่แซงเป็นสะพานบุญให้เพิ่นว่ามอบให้ครอบครัวใดก็ได้พี่น้องก็ได้ คือเห็นทั้งสองครอบครัวนี่แหละพี่น้องเนาะทางหมู่แซงก็เพราะว่ากำลังเป็นคู่ค้ากันกำลัง ประคับประคองกันอยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะก็ได้เอามาให้พี่น้องคนเราได้10 กว่าโตพี่น้องเอ๋ยเนาะมีส่งมีเสื้อถือว่า หลายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเสื้อเด็กน้อยบ่มีรอบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาจังใดก็ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณทาง อ้ายหลายๆเด้อเนาะที่ได้มีเสื้อผ้าหน้าแพรเครื่องห่มมามอบให้ทาง ผู้คนที่เสื้อผ้าหน้าแพรบ่มีเนาะ จังใดก็ขอให้บุญนี้กลับไปหาทางอ้ายเด้อเนาะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีเด้อเนาะธุรกิจการงานการค้าการขายก็ขอให้ราบรื่นโชคมานร่ำรวยร่ำรวย ตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะผมโดย FC พ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุสู่คนเนาะอ่ะมื้อนี้ทางพ่อน้องเปลวลาไปก่อนพบพ่อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สบายดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะ